เทศบาลนครแม่สอดปิดการอบรมโครงการการคัดแยกก่อนทิ้งปลูกฝังร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ
ที่ห้องประชุมเพชรน้ำหนึ่งชั้น 6 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานในพิธีปิดการอบรม โครงการรณรงค์การคัดแยกก่อนทิ้งปลูกฝังร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยมีรองนายกเทศมนตรีเลขานุการที่ปรึกษาสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด วิทยากรผู้ทำการอบรม เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด กลุ่มอสม ชุมชนวัดหลวง ชุมชนอิสลาม ชุมชนชุมพลพัฒนา และนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วเข้ารับการอบรม และรับวุฒิบัตรในการปิดการอบรมในครั้งนี้ กองช่างสุขาภิบาลเทศบาลนครแม่สอดได้จัดโครงการรณรงค์ การคัดแยกก่อนทิ้ง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักเรื่องการจัดการขยะ เล็งเห็นความสำคัญใส่ใจการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อให้สภาพแวดล้อมของชุมชนใสสะอาด ทัศนียภาพน่ามองรวมทั้ง สร้างองค์ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะมูลฝอย แต่ละประเภทได้อย่างถูกต้อง และเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนจัดการขยะ รวมทั้งการจัดการขยะหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว ซึ่งจัดเป็นขยะติดเชื้อได้อย่างถูกต้อง โดยโครงการนี้มีกลุ่มเป้าหมายเป็นประธานคณะกรรมการชุมชน หัวหน้ากลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนและสมาชิก หัวหน้ากลุ่มพัฒนาสตรีและสมาชิกทั้ง 20 ชุมชน เพื่อปฏิบัติตามมาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงได้แบ่งผู้เข้าร่วมโครงการเป็นวันละ 50 คนรวมทั้งสิ้น 400 คน และในวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการอบรม จึงมีพิธีปิดการอบรมดังกล่าว
นางสาวพวงทิพย์ อุตนะ นางลัคนาวันกันทวงศ์ นางสาวแสงดาวตาชุ่ม นางจงกลภาพติ๊บ คุณสมบูรณ์ปู่มณี และนางสาวบุญยืนผ่องใส